สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ คฤหาสน์ ไผ่ วันพ้อยท์คอยช่วยเหลือดิว รับรู้โดนมาตลอด 10 ปี ไผ่ วันพ้อยท์เคียงข้างแฟนเก่าดิวอริสราไม่เคยทอดทิ้งแม้เหลือเพียงสถานะพี่ชายน้องสาวกำลังเป็นกระแสอย่างต่อเนื่องสำหรับดิวอริสราทองบริสุทธิ์ดาราสาวซุปเปอร์สตาร์นางร้ายหน้าสวยมดดำคชาภาเผยไผ่ วันพ้อยท์คือคนที่เข้ามาช่วยเหลือดิวอริสราลั่นต้องปกป้องอีกฝ่ายให้สังเกตหน้าที่ไม่เหมือนเดิมยันดิวพยายามพูดหลายครั้งแล้วแต่ทุกอย่างเงียบ หลังจากที่หนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยได้ออกมาเผยว่ามีคนเข้าไปช่วยเหลือดิวอริสราทำให้คนอยากรู้ว่าใครคือคนที่ยื่นมือเข้าไปช่วยเหลือดิวล่าสุดมดดำคชาภาได้เผยกลางรายการเมื่อคืนที่ผ่านมาโดยเผยว่าคนที่ไปรับดิวออกมาคือไผ่ลิกหรือไผ่ วันพ้อยท์ซึ่งเจ้าตัวได้วิดีโอคอลเผยผ่านรายการว่าตนกับดิวเหมือนเป็นพี่น้องมีอะไรก็ปรึกษากันถ้าตรงไหนที่เขาเดือดร้อนตนช่วยได้ก็จะช่วยสาเหตุที่ดิวออกมาเขาก็ปรึกษาตนตลอดแต่ที่ออกมาตอนนี้มันเป็นจังหวะด้วยถ้าย้อนกลับไปจริงๆดิวก็เคยพูดหลายรอบลองย้อนกลับไปที่คำพูดเก่าๆของเขาเขาเคยบอกว่าที่เที่ยวกลางคืนบางที่ทำไมปิดดึกบางที่ทำไมปิดเช้าได้แต่พอพูดแล้วเขาก็หายไปดิวเคยพยายามเกริ่นตลอดตนว่าเขาพยายามสื่อสารพยายามทำแต่วันนี้มันถึงเวลาปราบปรามพอดีถูกที่ถูกเวลาที่ตนออกมาพูดจริงๆแล้วโดยลึกๆวันสองวันนี้ที่ผ่านมามีเหตุการณ์คนเข้าไปหาเขาที่ร้านไปถามหาดิวที่ร้านทำเล็บของเขาตนก็เลยต้องออกมาพูดไม่ได้ออกมาพูดเพราะอยากจะมาอะไรแต่รู้สึกว่าคนคนหนึ่งต่อให้ไม่ใช่ดิวที่ออกมาพูดเรื่องแบบนี้แล้วเขาต้องเจอกับอะไรอีกมากมายเราก็ควรออกมาปกป้องเขาตนออกมาเพราะอยากจะบอกว่าถ้าคุณเล่นอะไรแรงๆแบบนี้เราก็จะเล่นกับคุณแรงตอนชายคนนั้นที่มาที่ร้านก็ยังไม่รู้ว่าเป็นใครแต่ก็ยังมีคลิปวิดีโอเราเห็นท่าทีไม่ดีก็เป็นห่วงร้านนั้นเป็นร้านที่เขาทำมาหากินคนที่เขาออกมาสู้ออกมาพูดแบบนี้ตนยังไม่รู้เลยว่าเวลาเขากลับไปทำมาหากินเขาจะอยู่กันยังไงและสังคมมองว่าเพราะอะไรเพราะเงินหรือเปล่าซึ่งถ้าคนจะเรียกเงินไม่มีใครทำแบบนี้หรอกอยากให้มีมุมมองที่ดีกว่านี้ถ้ายังออกมาเป็นลักษณะแบบนี้ต่อไปใครจะมากล้าพูดในฐานะที่เป็นคนสนิทดิวห่วงอย่างเดียวว่าวันไหนที่ลูกของเขามาเห็นอะไรพวกนี้แล้วลูกของเขาจะรู้สึกไม่ดีวันนี้เห็นหน้าเขายังรู้สึกเลยว่าหน้าเขาไม่เหมือนเดิมคนที่เคยอยู่กันมานานจะรู้ว่าหน้าเขาเป็นยังไง ที่โพสต์ว่าถ้าเล่นแรงจะมีหลักฐานที่แรงกลับไปมากกว่าเดิม ตนก็เป็นคนในวงการการเมือง เป็นสสเป็นตัวแทนประชาชนอยู่แล้ว ก่อนหน้านี้มีคนมาร้องเรียน ตนก็ทำ หัวหน้าตนก็เคยพูดเรื่องนี้ เราต้องปกป้อง ต่อให้ไม่ใช่ดิว ต่อให้เป็นอีกคนอีกกี่คน ถ้าโดนรังแกเราก็ต้องช่วยเหลือ เราต้องโปรเทค ถ้าวันนี้ไม่ยื่นมือช่วยคนที่ออกมาทำเพื่อประเทศ ถามหน่อยแล้วเราจะทำยังไง จริงๆเราทำอยู่แล้วและจะทำต่อไป แต่วันนี้ผู้หญิงคนนี้ดันเป็นน้องและเป็นเพื่อนของเราอีก เราก็ต้องช่วยปกป้องทำเท่าที่ทำได้และคิดว่าตนจะต้องทำ ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านที่รับชมรับฟังคลิปจากกระแสข่าวดัง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ